ลูกสาวปีศาจแดงนะครับ อายุเดือนกว่าๆนะครับผม อันนี้คือมาแดงจนใหม่พี่น้องครับ ตัวนี้นะครับเนาะ หนังยนต์ๆนะครับ <laughs> เถาเลยเกินมาเถาเลยนะครับ เครื่องมีแต่หน่อยนะเครื่องเนาะ
แม่น
เครื่องนี่ได้แม่เลย
แม่มัน ได้แม่มัน
เครื่องในแม่นะครับเนาะพี่เห็นบ่แม่นี่เป็นสายลูกกระทบสายหูนะครับเนาะ ตำนี้ก็คือมีเป็นโลมาก่อนได้เนาะแต่ว่าเศร้าพี่น้องครับเศร้าว่าโดนเติมเลยครับเป็นใหม่ๆนะครับ เป็นตั้งแต่โลลัมปีสกินถึงระบาดนะครับผม
แม่น
ตุ่มกับบ่ตุ่มใหญ่นะครับเป็นตุ่มน้อยๆนะครับเนาะตอนนี้ก็เศร้าพี่น้องครับ
เออผลกำลังปรุงกำลังปรุงกับผลปรุงขึ้นมาหมดแล้ว
คือว่า เป็นตั้งแต่ลูกบ่ทันออกคุณ
แต่ที่ลูกบ่ทันมีลูก
โอ้ตั้งแต่บ่ทันสมบ่โอ้ยตั้งแต่บ่ทันได้คลอด
บ่ทันได้คลอดลูก
อ่า
แต่บ่ทันมีลูก
ตั้งแต่ลูกลูกอยู่ในท้องอ่ะเนาะ คุณคุณคุณ เอา สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้พามาเมืองงัวข้ามฟากนะครับผม มาอยู่ อำเภอมหาชนะชัยนะครับผม จังหวัดยโสธรนะครับเนาะ พามาเปิดราคางัวหนาขอบพี่น้องครับมีหลายโคมงามๆให้ชมนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่ตะ
ครับ
นี่แหละครับเจ้าของงัวนะครับผม โคมนี้เป็นจะได้รายละเอียดเพิ่นนะครับ
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับเนาะลูกแรกว่าไอ้นี่
แม่ลูกแรกลูกแรก
ลูกพ่อได้ครับนี่
ปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดง PZ หนึ่งสามศูนย์นะครับเนาะ แม่นี่ป่วยเป็นไข้
แม่นเศร้าละ
ถึงเศร้านะครับเนาะ
แม่นเศร้าเลยหลายเดือนเลยล่ะ
เป็นตั้งแต่แรกๆเลยเป็นไข้
แม่นเป็นแต่เริ่มแรกเป็นได้สามสี่เดือนล่ะ
อ๋อเป็นตั้งแต่ลงมาใหม่ๆไม่ได้เนาะ
แม่น
ตั้งแต่สมัยวัคซีนยังเพิ่นมา
แม่นแต่แต่ว่าขึ้นท่านมี
นะครับก็ถือว่าเศร้าแล้วนะเนาะเหลือแต่รักษาแผลได้เนาะ
แม่นแผลมันก็กำลังขนกำลังโป่ง
แผลกำลังแห้งออกพี่น้องครับ
แม่นขนกำลังโป่ง ขนกำลังออก
ตอนตอนลูกมันออกนี่แม่แม่เป็นยังครับไอ้
แม่มันเป็นตั้งแต่บ่ทันมีลูก
อ๋อลูกลูกนี่จะเรียกครับลูกเพิ่นนี่
มันออกวันที่หนึ่งเดือนหันได้เดือนกับวันนี้วันที่หยัง วันนี้วันที่เท่าไหร่
เดือนกว่าบ่
แม่นได้เดือนกว่าเนี่ยบ่ทันพอสองเดือน
ลูกเดือนกว่านะครับเนาะ
มันออกวันที่หนึ่งเลย
แต่ให้มึงแพ้แม่นะครับเด้อ ก็ถือว่าแห่งละอายครับตกเลือดได้ตกสะเก็ด
แม่นยังสิน้อยขนกำลังโป่งออกอยู่ขนกำลังอืม
คนกำลังพองออกนะครับเนาะ
อืม
พี่น้องครับ
แต่ว่าลูกบ่เป็น ลูกออกมาบ่ติดแม่
ดูแข็งแรงนะครับเนาะ
แม่นลูกบ่ติดแม่
แม่นี่ก็โครงสร้างบนนาเกียรติพี่น้องครับงามนะครับเนาะ สายลูกกระทบแต่ว่าลูกกระทบสาวๆนะครับ เนี่ยแน่นๆได้เนาะ
แม่นครับ
ท้ายนี่ร้อยห้าสิบเตือนนะครับผม
ร้อยห้าสิบกว่าพุ่นล่ะห้าสิบบวกพุ่นล่ะ
อืมแข้งขาเพิ่นดำเมื่อพี่น้องครับครบตามตำรางูหูนะครับ พี่พี่น้องมึงเอาเด้อครับเด้อ
หน้าก็งามขาก็งามลิบก็งาม
หน้าสวยหูก็งามนะครับเนาะ หูสายหูพี่น้องครับผู้ใดมักสายลูกกระทบสายฮินดูบราซิลนะครับเนาะ แม่ลูกแรกนะครับ ลูกตัวได้ลงเหรอ
ลูกอันนั้นปีศาจแดง
ปีศาจแดงนะครับ ผมแดงคัก
แม่นครับ
ตัวนี้ความแดงนี่ความแดงหมอนุ่มให้สิบเต็มสิบเลย แม่นี่นะครับเนาะ
เป็นแม่ทั้งลูกเนาะ
ดูเกิดมากับเถาเลยพี่น้องครับนั่งยนต์ๆนะครับ <laughs> บ่ค่อยได้ออกของได้เนาะ
บ่ได้ออกจากเทื่อ
นะครับอีหล่าเอ้ย ลูกตัวแม่หลังงามแห้งลูกเพิ่นโอ้หลังดูหลังไง นะครับลำตัวได้แม่นะครับเนาะ ฝีมึงเอาด้วยครับ นางเงินยนต์นะครับเนาะ
ลูกก็สีนม
เออลูกกับสีนุ่มแม่กับสีนุ่มได้เนาะ
แม่น
นะครับลูกกับนุ่มสีเต่าแม่กับนุ่มสีเต่านะครับโครงสร้างในแม่นะครับเนื้อหนังคือเสด็จพอสีเดียวพอ
แม่น
นะครับเนาะ ทายาทปีศาจแดงนะครับ ผม พี่น้องครับมึงเอาด้วยครับเด้อสอนนะครับเนาะ
มันเป็นลึงมัน
นะครับ
มันก็ได้เฮ็ดเขา
เอาบัตรนี้ราคาครบนี่ไอ้เปิดไปแล้วมันไหนครับ
สิบสามหมื่นแสนสาม
หนึ่งแสนสามหมื่นได้เนาะ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อได้ครับ ต่อได้
พี่น้องครับลูกแดงๆงามๆนะครับเนาะ นะครับ
มันมีตำหนิดอก
ราคากะค่อนข้างสูงได้เนาะ
แม่นครับปฏิว่าแพงก็ว่าได้
ไผสิว่าบรรนุไม่ทายถึงว่าศรีสะเกษง่วงแบบบรรนุมีต้นแพงๆนะครับถ้าอื่นคือบ่แพงนี่พี่น้องผมพามาให้เมืองทางยโสนะครับเนาะ ราคากับบ่ต่างกันได้เนาะทุกทีได้ได้เนาะ
แต่ว่ายัง
เออ เพิ่นก็โซไลเพิ่นก็ซื้อไปอย่างเต้นโลโลบ่ทันมาได้เนาะ
แม่นซื้อไปตั้งแต่พุ่นบ่ทันเป็นโรค
แม่นครับก็มีแสนแสนเตือนกันด้วย
แม่นครับ
นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับเพิ่นก็ว่าแม่ก็เศร้านะครับเนาะ สวง
เซาแล้วล่ะเซาแล้วขนกำลังขนกำลังขึ้น
สวง ส่วนมากมีตุ้มน้อยๆบ่ได้ตุ้มใหญ่
แม่นบ่ได้ตุ่มใหญ่มีตุ่มใหญ่ตุ่มนี่นี่นี่ ตุ่มเดียวเท่านั้นล่ะ
อืม
ตอนนั้นเป็นตุ่มน้อยๆบัดมันแดง
โอ้นุ่มก็งามนะครับนุ่มสวย
ตุ่มสี่เต้า
นะครับ
ขาก็งามเรียบงามเครื่องดำ
ถ่ายงามๆนะครับเนาะ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับผม เอาพี่น้องครับผู้ได้มักนะครับผม มักกระโทษพูดคุยกับเพิ่นนะครับเด้อเอาไอ้ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
ครับ
ติดต่อพิตะนะครับผมผู้ใดอยากมาเมืองงัวอยู่ของอยู่ฟาร์มนะครับไม่เห็นเมืองหลายคนพี่น้องครับ อ่าพิกัดบ้านสำโรง ตำบล
คูเมือง
คูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับบรรยากาศของเขาก็มีหลายเมืองหลายตัวนะครับเนาะ หลายคมอยู่พี่น้องครับ โอ้ยแม่เนี่ยไงนะแม่ไง โครงสร้างสวยนะครับแม่มัน
ลูกท้องสิใหญ่กว่า
<laughs> นะครับลูกตัวแหลก
ลูกแรกก็แต่แขวซี่เท่านั้นเด้อ แขวซี่แขวกู แขวซี่น่ะ แขวซี่
นะครับมึงให้ละเอียดนะครับมึงให้ละเอียดชัดเจนนะครับเนาะ
ดูคางดูยังดีขาถูกขาซ้อนประกันให้
ครับประกันครับทุกขทอน
ขางามเหยียดงามคุณ
โอ้ยลูกคนไหมมักลูกแห้งพี่น้องครับผมมักแห้งนะครับต้องกินละ นี่แหละครับว่าลูกปีศาจแดง โอ้หนังยนต์ข้างเนาะ
เนี่ย ผมไม่ได้สามเดือนครับคุณ
นี่อายุแค่เดือนกว่านะครับผม
เนี่ยมันท่านกินดินอยู่ท่านนี่
ลูกสาวปีศาจแดงนะครับอายุเดือนกว่าๆนะครับผม อันนี้คือมาแดงจนใหม่พี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ หนังยนต์นะครับ <laughs> เถาเลยเกินมาเถาเลยนะครับ เครื่องครับมีแต่หน่อยนะเครื่องเนาะ
เนี่ย
เครื่องนี่ได้แม่เลย
แม่มัน ได้แม่มัน
เครื่องได้แม่นะครับเนาะพี่เห็นบ่ เครื่องนี้มีแต่หน่อยพี่น้องครับปกติงัวหน่อยนี่เครื่องไม่ค่อยออกมาได้เด้
เนี่ยมันก็ออกแต่ขามันเหรอแต่ว่าตัวมันบ่ดำดอก
เออ เฮ้ย สอนครั้งนะครับผม เถาๆนะครับอ้าวพี่น้องครับโคมนี่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับเด้อ รายละเอียดอีกรอบนะครับผมง่วงแม่ลูกนะครับเนาะลูกแรกนะครับผม ลูกนี่เป็นลูกปีศาจแดงนะครับผมอายุเดือนกว่านะครับ แม่นี่เป็นสายลูกกระทบสายหูนะครับเนาะ ตำนี้ก็คือมีเป็นโลมาก่อนได้เนาะ แต่ว่าเศร้าพี่น้องครับเศร้าไม่โดนเติบเลยครับเป็นใหม่ๆนะครับเป็นตั้งแต่โลลัมปีสกินถึงระบาดนะครับผม
เมียน
ตุ่มกับบ่ตุ่มใหญ่นะครับเป็นตุ่มน้อยๆนะครับเนาะตอนนี้ก็เศร้าพี่น้องครับ
เออคนกำลังปรุงกำลังปรุงกับคนปรุงขึ้นมาหมดแล้ว
คือว่า เป็นตั้งแต่ลูกบ่ทันออกคุณ
แต่ที่ลูกท่านมีลูก
โอ้ตั้งแต่ผสมบ่โอ้ยตั้งแต่บ่ทันได้คลอด
บ่ทันได้คลอดลูก
อ่า
แต่บ่ทันมีลูก
ตั้งแต่ลูกลูกอยู่ในท้องอ่ะเนาะ คุณคุณคุณ เอา เออพี่น้องครับมึงเอาเด้อครับเด้อ คมงามนะครับเนาะ
ดีโอ้หลังมันไง
หลังแตกหลังดูเขาเอิ้น
บ่ต้องมึงจักเทื่อเลย
งัวสองดูเขาเอิ้นงัวสองดูงามแม่ง
หลังมันเทน้ำก็บ่อ่อนบ่เหี่ยเด้อ
บ่เฮีย เอาพี่น้องครับผู้ใดมักนะครับโคมไม่รู้นะครับเนาะ ก็พูดคุยกับเพิ่นนะครับเด้อผมเป็นเจ้าของงัวพี่น้องครับผมเป็นแค่คนไทยนะครับ เป็นแค่คนไทยครับพี่น้องครับเป็นแค่คนนำเสนอนะครับเนาะอ่า ส่วนเรื่องมักมากก็คุยกับพี่น้องครับคุยกับเพิ่นเอานะครับผมเจ้าของงัวนะครับเนาะ ตานะครับ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวสิตะเวนไทยง่วงงามมาพี่น้องมึงดูนะครับผม โอ้ยแม่เพิ่น ไปหาแม่อีหลาไปหาแม่ เร็วๆ ไปหาแม่ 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 ครับผม เล่นไปใส่ เล่นไปซีสะเกตไว้อยู่นี่ คุณ <laughs> นะครับ เอาพี่น้องครับพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ